N N N Yeah. Yes, yes, this. I'm bring it, bring it, let let's go.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันท็อฟฟี่ค่ะ
และผมก๊อปปี้ครับ
กลับมาพบกับเราสองคนได้ในรายการครัวหรรษา
ครัวหรรษา นะฮะเจอหน้าเราสองคนแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ก็จะพบกับเรื่องราวสนุกสนุกสนานสนานสนานเลย
เกี่ยวกับรายการอาหารนั่นเองแต่ไม่ได้มีเกี่ยวกับอาหารอย่างเดียว
รายการอาหารนั่นเองใช่แล้วครับ
ยังแฝงไปด้วยความเฮฮาสนุกสนานอีกเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาหาร แล้วก็ร้านอาหารที่เลิศๆดีๆ
ถูกต้อง
ที่เราสรรหามาฝากพร้อมกับความสนุกความสนานที่เรามอบให้กับคุณค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมดูรายการของเราไปเนี่ยเพิ่งออกอากาศไปได้ไม่กี่ครั้งเองคุณท็อฟฟี่โอ้โหเรียกได้ว่าได้รับเสียงตอบรับจากคุณผู้ชมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งอีเมลนะคะเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้ในรายการหรือจะส่งเมนูอาหารมานะคะหรือว่าจะเป็นร้านอาหารแนะนำที่คุณผู้ชมอยากให้เราไปร่วมถ่ายทอดก็ดีนะคะส่งมาที่อีเมลด้านล่างค่ะคุณค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะฮะ funny cooking at hotmail dot com นั่นเองนะครับ
ค่ะเรายินดีจะค้นหาคำตอบทุกคำตอบเลยที่คุณสงสัยเกี่ยวกับในเรื่องของการอาหารเนาะ
ถูกต้อง
โอเควันนี้เป็นเมนูอะไรคะคุณก๊อปปี้
วันนี้เป็นเมนูที่คุณท็อฟฟี่นะฮะต้องการที่อยากที่จะรับประทานเป็นอย่างมาก
หรอ
นั่นก็คือเมนูอาหารต่างชาติเออนะฮะ
อาหารต่างชาติอุ้ยตายเข้ากับหน้าตาเข้ากับคอนเซปต์ของเรานะคะ
ถูกต้อง สำหรับอาหารต่างชาติคุณผู้ชมนะมันมีเทคนิคและวิธีการที่แตกต่างจากอาหารไทยนะ
หรอ
เออ
มันชื่ออะไรวันนี้อาหารต่างชาติที่คุณว่าเนี่ย
วันนี้นะฮะอาหารต่างชาติที่เราจะนำคุณผู้ชมไปบุกในครัวกันเลยทีเดียวนั่นก็คือสลัดปูนิ่ม
ค่ะ อ้าว
อ๋อสลัด
สลัด เอาละค่ะคุณสุภาพสตรีทั้งหลายค่ะไม่ควรจะพลาดกับเมนูต่างชาติเมนูนี้ค่ะคุณขาเพราะว่าขึ้นชื่อว่าสลัดรับรองจะประกอบไปด้วยผักผลไม้นะคะและสารอาหารที่ครบครันแน่นอนนะคะอีกอย่างหนึ่งปูนิ่ม
ใช่แล้วครับ ครับ ถูกต้อง ปูนิ่ม
ปูไม่มีไขมันทานแล้วไม่อ้วน
ถูกต้อง
เอาละค่ะหญิงสาวที่อยากจะลดความอ้วนต้องดูเมนูนี้ไปไว้เป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็
เออเออ
ซูเปอร์โมเดลที่แบบว่า shape ดีแบบดิฉันนะคะเอ
หุ่นดีอะไรอย่างงี้
อเคล็ดลับก็ต้องทานพวกสลัดพวกนี้แหละค่ะคุณขารับรองไม่อ้วนค่ะคุณขา
ใช่แล้ว ถูกต้องคุณท็อฟฟี่และสลัดและปูนิ่มนะปูนิ่มเนี่ยมันสามารถที่จะรับประทานได้ทั้งตัวด้วย
ค่ะ อ๋อจริงเหรอ
ถูกต้อง
อุ้ยตายแล้วตายแล้วน่าทานน่าทานน่าทานเอาเป็นว่าอยากรู้แล้วแหละว่าสลัดปูนิ่มนะคะมีวิธีการทำอย่างไรเราจะต้องไปพบกันช่วงหน้าในช่วง
เอ อน่าทานมากๆ ใช่แล้วครับ ในช่วงทำครัวนั่นเอง
ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ
Hello, go. What you want, what you do. Tell me, baby, what you do. Yeah, 언제나.
เอาละครับผู้ชมครับแหมนะฮะรายการนี้ช่วงที่สองแล้วช่วงทำครัวคุณท็อฟฟี่
ช่วงทำครัวนะคะ
ช่วงทำครัววันนี้นะฮะเราขอแนะนำเชฟคนใหม่เลยนะ
เชฟคนใหม่
เพราะว่า รายการอาหารเราวันนี้นะจะเป็น
ค่ะ
รายการอาหารที่เป็นรายการอาหารต่างชาติ
เป็นอาหารต่างชาติ
เป็นอาหารต่างชาติ
เข้ากับหน้าตาและบุคลิกดิฉันใช่ไหมคะ
ถูกต้องอ่ะขอแนะนำเชฟก่อนเลยสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเชฟชื่ออะไรครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เชฟพานุวัฒน์ช่วยรักษาครับ
Baby don't worry don't worry ก็แค่ออกไปปาร์ตี้
พานุวัฒน์ช่วยรักษามีชื่อเล่นไหม
พานุวัฒน์ ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่น
ของครับ
ป๋อง
เชฟป๋องนะคะเชฟป๋อง
เชฟป๋องเชฟป๋องเป็นยังไงคุณแหม
สองสองรายการที่แล้วเราทำกับเชฟอะ
สองวันที่ผ่านไป
เราทำกับเชฟอะไรคะ
เชฟเชฟนัทเชฟ
เชฟอะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
เชฟหนุ่ยเชฟ จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะเอาวันนี้ทำวันนี้ทำกับเชฟป๋อง
อ่ะไม่เป็นไร เชฟป๋องวันนี้จะเป็นเรื่องราวของอาหารต่างประเทศที่คุณอยากรับประทานไง
เป็นอาหารต่างประเทศแล้วก็บอกว่าต้องเป็นเมนูเพื่อสุขภาพสำหรับสุภาพสตรีด้วย
เออ อย่างคุณ
เพราะว่าเป็นสลัด
เหรอ
ทานแล้วไม่อ้วน
สลัดไข่
สลัดไข่
มีไหมจะทำยังไง
ไม่มีวันนี้ไม่มีสลัดไข่เพราะวันนี้เป็นสลัดอะไรคะเชฟคะ
เหรอ สลัดอะไรครับ
ปูนิ่มครับ
สลัดปูนิ่มสลัดปูนิ่มนี่จริงๆแล้วเขามีชื่อด้วยใช่ไหม
สลัดปูนิ่ม
ครับผม
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อ แคปเค้กครับ
Crab cake
แคปเครปโอ้ยชื่อน่าเวียนหัวนะ
crab cake crab แปลว่า
คะ ไม่ทราบค่ะเพราะเป็นกระเทยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะส่วนใหญ่อยู่บ้านจะกินแต่พวกไอ้นี่สลัดปูนาค่ะคุณขา
อ๋อเหรอขาเกไหม
สลัดปูนิ่มไม่ค่อยได้ทาน
ขาเกไหม
ปูนาขาแกะนั้นแคทลียานะคะคุณขา
เอาเหรออ่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของ
อ่ะ เสียเวลามาเริ่มทำสลัดกันเลยดีกว่า
สลัดปูนิ่มกันดีกว่าหรือ crab cake ใช่ไหม crab cake นี่มันมาจากชาติไหนหรืออะไรอย่างไรครับ
มาจากอเมริกา
ทางอเมริกา
อเมริกา yes
โอ้ยบ้านเกิดคุณเลยนี่
อเมริกา
ย่า
yes โอเคค่ะเริ่มเริ่มจากไหน
อ่ะส่วนผสมมีอะไรยังไงบ้าง
Cause when the party comes ฉันคงต้องรีบ Let's go down to the floor.
ส่วนผสมมี เนื้อปูครับเนื้อปูนิ่ม
เนื้อปูนิ่มเนื้อปูนิ่ม
เนื้อปูนิ่ม
มายองเนส
มายองเนส
ค่ะ
กระเทยกระเทียม
กระเทียม
ครับก็หอมใหญ่
เออ หอมใหญ่ซอย
เออ
หอมใหญ่ซอยมัสตาร์ด
มัสตาร์ด
มัสตาร์ด มัสตาร์ด
ขนมปังครับ
เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะ
มัสตาร์ด
โอเค หูไม่เพี้ยนนะคะโอเคค่ะ
ไม่เพี้ยน แล้วอะไรนะฮะ
ไวน์ขาวครับ
ว้า
ไวน์ขาว
ววันนี้ได้ทานแล้วไวน์ขาวหลังจากมาด้อมๆมองๆอยู่ประมาณสองวันนะคะเออ
เหรอ แล้วก็
ไข่ครับ
ไข่ไก่ด้วยอันนี้อะไรนะครับ
ไข่ไก่ด้วย
มายองเนส
มายองเนสไงอ่าถามแล้วถามอีกเดี๋ยวตบหน้าเลย
อ๋อมายองเนสแล้วเกล็ดขนมปัง
อันนี้คือเนื้อปูนิ่มเหรอคะ
เออ เนื้อปูนิ่มให้คุณให้กล้องให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่งสิ
เนื้อปูนิ่มนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือ
ปูนิ่ม
ปูนิ่มครับ
อ๋อเอาเนื้อมันมาแกะแล้วก็
ครับผม
แกะแล้วแล้วก็ไปทำให้มันสุกไง
ครับผม
อ๋อเหรอเออเออเอออะ
เออ ปูนิ่มเนี่ยจริงๆมันกินได้ทั้งตัวนะคุณรู้ไหม
จริงป่ะ
จริง
ปูนิ่มอยู่อยู่น้ำจืดน้ำเค็มคะ
เป็นน้ำก่อยครับ
น้ำกร่อย
น้ำกร่อยเหมือนคุณไงน้ำกร่อยมันจะมีพวกปูนิ่มแล้วก็มีแบบพวกคุณอยู่
ครึ่งเพศเหรอ
ปลาตีน
อ๋อ เอาละค่ะคุณผู้ชมมาทำสลัดกันดีกว่านะคะก่อนที่เราจะได้สลัดแข้งสลัดขากันนะคะ
แล้วก็ผักใช่ไหม
ผัก
แล้วผักอาเชฟลงมือทำเลยเราเริ่มจากอะไรอย่างไร
ลงมือเลยเริ่มจากอะไรคะ
ทำเค้กฟูก่อนครับ
เคปปูทำยังไงล่ะ
เคปู เออมันยังไงล่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้จะลงมือทำแล้วนะคะเริ่มแรกทำไงนะเชฟคะ
คุณหยิบหอมใหญ่กับกระเทียมมาสิ
หอมใหญ่กับกระเทียม
ที่มันซอยแล้วนี่ไงหอมใหญ่
อ่าหอมใหญ่อันนี้กระเทียมใช่ไหมคะ
นี่หอมใหญ่
ครับผม
อ่า
กระเทียมโดยหยิบโดยกระเทย
โอเคค่ะ thank you ผัดลงในกระทะนะคะเป็นกระทะเคลือบเทฟลอนอย่างดีค่ะคุณขาหนาเหมือนหน้าคุณเลยนะคะกระทะ
เออ
อย่างละช้อนนะ
อย่างละหนึ่งช้อน
อย่างละช้อน ใส่ไปแค่นี้เหรอฮะ
อันนี้ช้อนอะไรช้อนชา
ช้อนชา
ช้อนชา
ช้อนชาอ่าแล้วก็คลุกเคล้า
อ๋อ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เอาอะไรบอกนะคะเชฟเดี๋ยวช่วยค่ะ
เออ
แล้วก็
อ๋อต้องใช้
อันนี้ใช้อะไรฮะไม้พาย
ให้หอม
อ๋อผัดให้หอมผัดให้หอม
ผัดให้หอมผัดให้หอมนะคุณผู้ชม ต้องผัดอ่อหอมใหญ่กับกระเทียมให้หอมก่อนนะฮะเออ
เออน่ากินน่ากินน่ากินวันนี้เป็นเมนูสุขภาพ
ไปผสมกับเนยใช่ไหมฮะอ๋อใส่กับเนย
ค่ะ
ตามด้วยเนื้อปูครับ
ตามด้วยเนื้อปูอ๋อเนื้อปูที่เราทำไอ้นี่ไว้แล้วใช่ไหมเออแล้วก็เนื้อปูใส่ลงไปล่ะครับ
เนื้อปู โอเคค่ะ ค่ะ
เนื้อปู
เออ
เราห้าสิบกรัม
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะห้าสิบกรัมเนื้อปูห้าสิบกรัมนะ
ห้าสิบกรัม ห้าสิบกรัม อะไรต่อคะเชฟบอกมาเลยค่ะ
ตามด้วยไวน์ขาวครับ
ไวน์ขาวไวน์ขาวนะคะไม่ใช่เหล้าขาวที่คุณชอบทานนะคะนี่เป็นไวน์ขาว
เหรอเออ
เออเชฟบอกมาจากอิตาลีใช่ไหมคะ
อเมริกา
หกสิบดีกรีใช่ไหมคะเชฟคะ
อ๋อเหรอวายอะเหรอ
เดี๋ยวต้องซดเดี๋ยวต้องแอบซดไวน์ขาวจากอิตาลีนะคะเพราะเป็นคนชอบดื่มไวน์
เหรอเออนะคุณผู้ชมนะ
ตามด้วย
นี่บอกมาอ๋อ
พริกช้อน
อ่ะคุณหยิบเครื่องปรุงมาเลยนะไอ้สีน้ำตาลด้วย
เอาเหรอ
เออ
อ่ะเชฟ
อันนี้อะไรครับพริกไทยนะคุณผู้ชมนะ
พริกไทย
ไทยดำครับ
ใส่พริกไทยด้วย
นิดๆนะคะนิดๆไม่ต้องเยอะนะคะคุณผู้ชมคะ
เออ
เออ
อะไร อันนี้คือเราก็เขาเรียกอะไรนะคลุกคน
น่ากินแล้ว
เอาชิมแล้วเหรอเฮ้ยเขาชิมแล้วเธอ
เอาเหรอ
เอออันนี้ใส่อะไรไปนิดเดียวทำไมชิมแล้วอ่ะ
เรื่องของเชฟให้เชฟชิมไปก่อน
เหรอ
จะแอบชิมเหมือนกันน่ะ
เธอชิมอะไรอ่ะ
ฮะ
ชิมอะไร
อยากชิมไวน์ขาวว่าคุณอร่อยปะ
นี่เขาเอาไว้ใส่กับอาหารเออ
เอาเหรอเหรอเหรอ ทำอะไรต่อคะเชฟทำอะไรค่ะ
เสร็จแล้ว
เออ
อันนี้คืออะไรอะครับ
เอามาผสมเหมือนเราตีแป้งทำขนมเค้กนะครับ
อ๋อเหมือนเราตีแป้งทำขนม
อุ้ยก็ปี
ทำไมอะ
เหมือนน้ำขาวตอนงานบวชแถวบ้านเราอะคุณ
หรอแล้วพอกินพอกินเข้าไปเยอะๆแล้วจะเป็นยังไงอะ
โอ้ฉันเมามาก เมาแล้วเวียนหัว
มันเต้นไหม
กระเทยก็จะอ้วกนะคะเอ่ออันนี้อะไรต่อคะเนี่ย
หรอ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ
ตามด้วย มัสตาร์ด
มัสตาร์ดเอามาคลุกเคล้า
มัสตาร์ด
เอามาคลุกมัสตาร์ดนิดนึงครึ่งช้อน
เออ
ค่ะ
นะฮะ
ก็มายองเนส
มายองเนสอันนี้ชอบมากนะคุณนะ
มายองเนส เหรอ
ชอบทานนะคะ
มายองเนสคือ
มายองเนสคือซอสชนิดหนึ่งที่มาจากต่างประเทศเป็นกระเทยมีความรู้นะคะไม่ใช่เป็นกระเทยโง
สอง สองช้อน่สองช้อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยไข่นิดหน่อย
ไข่ไก่ตอก
ไข่ไก่ต่อเข้าไปนะฮะคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมว่าเชฟเนี่ยนะฮะเวลาเขาจะใช้มือในการจับของที่เป็นของที่เราจะรับประทานเนี่ยเขาจะใส่ถุงมือตลอดเวลาคุณเห็นไหม
เออเขาเน้นความสะอาดไงไม่ได้สกปรกเหมือนหน้าคุณ
ถูกต้องอ่ะ เหรอเออคุณเอากระจกมาส่องบ้างสิ
นะคะ หน้าฉันสกปรกเหรอ
เออ เหรอ
ไม่นะ
ตีไข่นะฮะตีไข่
อันนี้ตีไข่นะคะ
อ๋อเดี๋ยวคือทุกอย่างก็ใส่ลงไปด้วยกันเลยนะฮะ
ครับผม
อ๋อแล้วต้องค่อยๆใส่แบบนี้เหรอเชฟ
เออนะ
ครับผม
เทลงไปเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมันจะเหลวแล้วมันก็ ไม่เป็นก้อนครับ
อ๋อต้องค่อยๆทุกอย่างต้องค่อยๆนะคะคุณกะปี้
อ๋อ เออต้องค่อยๆอะไรทำแรงๆไปมันจะไม่ดี
อาคารต้องค่อยๆนะคะ
ต้องค่อยๆเทค่อยๆใส่เข้าไป
อันนี้มีแต่ผักผู้ดีนะคะหญ้าไม่มีนะคะคุณก๊อปปี้เพราะฉะนั้นอาหารนี้คงไม่เหมาะกับคุณอาหารนี้ไม่เหมาะกับคุณนะคะ
ไอ้คุณก็ไม่มีกินนะสิ เหรอเออมีผักอะไรบ้าง
มีอะไรล่ะผักกาดแก้วเหรอ
ผักกาดหอมใช่ไหม
ไอ้ rocket ครับ
อ๋อ rocket rocket
rocket rocket เป็นผักที่อยู่ชาติไหนคุณท็อฟฟี่
ไม่ทราบอยู่ชาติไหนคะเชฟ
อิตาเลียนครับ
อิตาเลียนเอออิตาเลียน
อิตาเลียน ไม่ค่อยรู้จักละคะล็อกกง rocket นะคะส่วนใหญ่เด็ดแต่กระถินริมรั้วแถวบ้านนะคะเพราะเป็นสาวบ้านๆ
อ๋อเหรอ อะไรนี่พอเราคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ใส่เกล็ดขนมปังเหรอครับ
เออ
อ๋อเออเออเออ
น่ากินแล้วเนี่ย
น่ากินจังเลยอ่ะ
มันเป็นอาหารอิตาเลียนไง
เออเนาะ
เหรอใช่ไหม
อเมริกา
อเมริกา
โอเคอืม เกล็ดขนมปังนี่เราใส่เพื่อให้ช่วยอะไรครับ
ให้แบบให้มันจับตัว
ให้มันจับตัวมากขึ้นไงคุณมันจะได้ไม่เหลวจนเกินไปโอ้ยถามไม่คิดอีกแล้วกระเทยอะไรโง่โง่
ให้มันจับตัว อ๋อ อ๋อ
เสียเวลา
ไม่ได้รู้เรื่องจริง
สอนคุณทำอาหารเหมือนสอนวัวสอนควายนะคะคุณก๊อปปี้ มาต่อกันดีกว่าเชฟทำอะไรต่อคะ
เอาใส่บล็อกครับ
โอ้ย
อ๋อ
นี่ตอนแรกเราก็นึกว่าสลัดปูนิ่มมันจะเป็นแค่แบบว่าเอาปูมาวางวางธรรมดานะ
เออไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เป็นสลัดแล้วมีผักเผือกมาราดบนปูไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
เออ
มีมากกว่าที่คุณคิดนะคะ
เออ
ตายแล้วต้องบอกว่าครัวอะไรก็ได้เนี่ยเขาพิถีพิถันในการทำอาหารจริงๆนะคุณผู้ชมนะ
ถูกต้องถูกต้องนะ
ว่าไม่ได้นะคะ
อืม
เออจะต้องมากินร้านนี้บ่อยๆ
มาบ่อยๆไม่ดีเพราะเราเดี๋ยวคนมีคนเห็น
พาผู้ชายมากินบ่อยๆดีไหมคะ ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
เออ
เราก็มากินบ่อยไม่ด
ทำไมอ่ะ
ีเพราะผู้ชายชอบให้เราออกเอง
<laughs> โอเคนะฮะตอนนี้ยังเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อไปครับ
เสร็จแล้ว
อีกประมาณ ห้านาทีครับ
ต้องเอาไปอบอีกประมาณห้านาทีใช่ไหมอ๋อเอาไปเข้าเตาอบ
อบห้านาทีเอาไปเอาไปเข้าเตาอบไป
ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราหลังจากที่เราเอาเอ่อปูเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชมนะเข้าไปสู่เตาอบเรียบร้อยเนี่ยช่วงเวลาที่เรารอให้มันเสร็จเนี่ยจะใกล้ทำไมเนี่ยช่วงเวลารอให้มันเสร็จเนี่ยนะจัดจานการจัดจานของอาหารต่างประเทศเนี่ยนะการจัดจานเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ จัดเป็นไหมคะ
จัดเป็นนี่ไงเวลาล้างเสร็จเราก็จัดให้มันเป็นชั้นๆอย่างนี้
โนโนโนเป็นบ้านเหรอจัดจานอาหารต่างชาติก็ต้องจัดแบบว่ามีศิลปะสวยงามไม่ใช่จานขนมจีนแถวบ้านคุณเออ
ฮะ อ๋อต้องถาม เหรอต้องถามเชฟก่อนว่าการจัดจานของอาหารต่างประเทศเนี่ยมันมีผลไหม
ก็มีครับเพราะว่าอาหารฝรั่งต้องแบบให้มันดูแบบฟิวชั่นนิดหน่อย
เหรอ อ๋อมีฟิวชั่น
เออ มีฟิวชั่นดูน่ากินดูมีลูกเล่นหน่อยเออไม่เหมือนอาหารไทยอาหารไทยก็มีแกะสลักไงแกะสลักก็แสดงถึงความเป็นไทยเอออันนี้มีความรู้นะคะมีความรู้
เออดูน่ากินอะไรอย่างงี้เออ เออ อ๋อใช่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  เออ มีความรู้
อ่ะเริ่มเลยค่ะเชฟเริ่มจากอะไรคะ
อ่ะ
เอา อันนี้ต่อครับ
อันนี้อะไรคะ
Green oak ครับ
ฮะ
ฮะ
Green oak
ลีโน
Green ครับ green
กรีโน
green oak
Green oak
โอ้ตายแล้ว
ผักที่มันอยู่ในมุ้งไหม
ครับผม
เออผักที่มันอยู่ในมุ้งไงเออ
เหรอผักกรีโน
ผักเออ
เป็นผักจากชาติญี่ปุ่นเหรอคะ
เปล่าครับ
เอาเหรอ
อันนี้เป็นผักนำเข้าครับ
ผักนำเข้าเออ
ผักนำเข้าโอ้ตายแล้วอาหารนำเข้านะคะทานถูกปากไหมเนี่ยวันนี้
นี่ไหม
เออเออถูกปาก
ผักพวกนี้เป็นผักที่มีประโยชน์นะมันปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ใช่
เอออยู่บ้านก็กินแต่ผักบุ้งชะอมกระถินนะคะคุณขาอันนี้มามากินผักกรีนนงกินนงอันนี้อะไรคะเชฟ
เออ เออเออ
อันนี้ Finlay iceberg ครับ
อืม
ฟิเลียบอยตายแล้วชื่อแต่ละชื่อนะคะเอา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 วันนี้เป็น
ชื่ออะไรนะ
วันนี้ยอมเป็นกระเทยดัดจริตหนึ่งวันทานแต่ผักต่างชาติค่ะคุณ
เออ อ่ะมีผักชื่ออะไรบ้าง
โอ้จำไม่ได้เรียกยากอ่ะ
Red oak Green oak แล้วก็ Finlay iceberg
อ๋อ
ซิเลไอเบิร์ก
เออเออ
เออ
Baby rocket
Baby Rocket โอ้ตายแล้วตายแล้ว
Baby rocket เออ
วันนี้มีแต่ผักน่ากินน่ากินกินดิบได้ไหมเชฟ
ได้ครับ
ไอ้นี่ลองซีเผื่อไปตายได้ได้ตายก่อน เออ หวานไหม ขมปีเลยเหรอ
มันควรที่จะกินกับอะไรที่มันอยู่ในจานด้วยกันไง
อ๋อเออเออเออ
มันไม่ควรที่จะมากินผักเปล่าๆแบบนี้
ไม่ก็เป็นผักสดแต่คุณได้รับสารอาหารเต็มที่ไงล่ะคะคุณ
แล้วคุณนี่ไม่กินเหรอดิบๆคุณชอบของดิบๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ฉันต้องกินไก่
เหรอไก่ข้างใน
ไก่มีไหมในตู้ไก่ดิบเนี่ย
ลากไปกินในน้ำเหรอ
โอ้ยมันมันยังไม่มันตายแล้วนะมันไม่ได้เป็นนะ
แล้วอันนี้ทำอะไรครับเราต้องเอาส้มวาง
อันนี้อะไรคะเชฟส้มอะไรอ่ะ
Sunquick ครับ
ซันคริส
ซันควิก
ครับ
ซันควิกไงอ๋อที่มันเอาไปทำเป็นน้ำไง
ซันคริส อ๋อ พระอาทิตย์มาไวๆเหรอ
โอ้โหมุกกระเทยมาก
อันนี้อะไรคะเชฟ
อันนี้มะเขือเทศราชินีครับ
มะเขือเทศราชินี
อ๋อไอ้นี่เราก็นึกว่ามะเขือเทศสีดา
วู้ตายแล้วทานแต่ของดีๆนะคะ
มันเชฟบอกมะเขือเทศสีดาไว้ตำส้มตำ
เออไว้ตับส้มตำอีบ้าผู้มีคิดจิตไม่ว่าเออเสร็จแล้วแค่นี้
เสร็จแล้วแค่นี้
อุ้ย
อ่ะ
ทานแบบผู้ดีผู้ดี
เสิร์ฟพร้อมกับปู
อิ่มไหมเนี่ยท้องกระเทยท้องวัวท้องควายเนี่ยอิ่มไหม
อิ่มไหม แล้วอิ่มไหมล่ะ
ก็ทานแบบผู้ดีผู้ดีเพราะเป็นชาวอเมริกา
อืม อ๋อ
อ่ะเสร็จแล้วตรงนี้นะตรงนั้นสุกพอดี
เอานี่ถึงห้านาทีแล้วเหรอ
ห้านาที
ห้านาทีแล้วเหรอ
เออ
อ๋อเราต้องหลังจากที่เราอบเสร็จเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะนี่ตรงนี้เรามาดูเลยนะฮะนี่เราเพิ่งเอาออกมาจากเอาเอาออกมาจากเตาอบเลยนะครับนี่
จับเลยค่ะจับเลยจับเลย
ฮะ จับอะไรนะ
จับกระทะมาเลยอ๋อร้อนเหรอ
มันร้อน อืมนะฮะแล้วเดี๋ยวเชฟจะหยิบมาให้เราเราต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนหรือเปล่าครับ
เอาครับ
เอาไม่ต้องเลยเนาะเออ
ผักแพงไหมเนี่ย
แพงดิ
เหรอ
ผักแพง
ขอกลับบ้านหน่อยนะ
เหรอ
อ๋อไม่ได้เหรอ
เราใส่ไปแล้วเดี๋ยวเขามา
ผักแพง <laughs> ผักแพง โอ้ยน่าทานจังเลย
โอ้น่าอีทมาก
เสร็จแล้ว
ครับผม
เนื้อปงเนื้อปูอยู่ในนี้หมดเลยนะคุณก๊อปปี้นะ
เออ โอ้
สารอาหารร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
เชฟอันนี้มันได้สีเหลืองจากไข่เห็นปะ สีเหลืองจากไข่นะคุณผู้ชมนะแล้วก็
เออ เสร็จแล้วเหรอคะเชฟ
ครับผมเดือซอสครับ
เหลือซอสอ่ะซอสค่ะเติมซอสค่ะ
อ๋อเหลือซอส
เป็น
เออ
balsamic vinegar
วาซาบิ vinegar โอ้ยชื่อเรียกยากมากเลยเป็นเป็นอาหารต่างชาติไม่ทราบสิคะ
อยู่ที่
หมักจากไวน์แดงครับซอสตัวนี้
อ๋อหมักจากไวน์แดง
อ๋อ หมักจากไวน์แดง
เออ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ยังไม่เสร็จ
เอาเหรอ
รีบจัง
หลายซอสนะคะคุณคะ
หลายซอสหลายซอสนี่ฮะ
อันนี้ล่ะเชฟอันนี้ไม่ใส่เหรอ
ตอนนี้เป็นซอสส้มครับ
ซอสส้ม
orange sauce
orange sauce
orange sauce
เออ อืม
โอเค
แล้วทำไมเขาต้องใส่ให้มันเลอะเทอะด้วยอ่ะ
มันเป็นวิธีการจัดศิลปะในการจัดจานอาหาร
เหรอ
เออไม่ได้คลุกเคล้าใส่กระมังเวลาคุณกิน
เหรอ
นะคะ
ใส่กระมังเวลากินคือ
หมา เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรคะ
สลัดปูนิ่มครับ
สลัดปูนิ่มหรือ
สลัดปูนิ่มนะหรือ
หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า
ครับเค้กครับ
crab cake
แคปเคลกเออ
เอ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนทั้งอาหารคาวและอาหารหวานเนาะ
ครับ
ตกลงมาเป็นอาหารและอาหารทานอาหารว่าง
เออ อาหารอาหารว่าง
อาหารทานเล่น
อาหารทานเล่น
เหมาะกับผู้หญิงสบายๆอย่างพวกเรา
เออ สำหรับเอ่อ crab cake เนี่ยคนที่เอ่อลูกค้าที่มารับประทานในร้านอะไรก็ได้นี่เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ เมนูอันนี้
ขายดีไหม
ครับก็ขายดีครับ
ขายดีลูกค้าชอบติดใจไงเพราะว่ามีผักนานาชนิดเลย
อืม เออ อาเชฟว่า
มีส้มมีอะไรอีก
เมนูที่ลดความอ้วนแบบ diet ครับ
อ๋อเหรอ
เออ
ครับ
ลดความอ้วน
เออเออเออเพราะว่ามัน
นี่ไง
กินแล้วไม่อ้วน
มีผักหลายชนิด
ครับผม
นี่ไง
เออ
ทานผักนะเนี่ย
ทานผัก
เออไม่ได้ทานแต่เนื้อวัวเนื้อควายอย่างคุณนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูสลัดปูนิ่มวันนี้เป็นที่เรียบร้อย
โอ้โหเรียกได้ว่าน่ารับประทานมากๆจริงเหรอ
น่าทานมากเลย อยากจะชิมแล้วล่ะ แต่ต้องอดใจรอไปช่วงหน้าไง
อดใจรอช่วงหน้าช่วงนี้
ไปชิมพร้อมกันกับคุณผู้ชม
ถูกต้องนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะเชฟก่อนเลยนะฮะเชฟป๋องของเรานั่นเองนะฮะที่มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหารต่างประเทศนะฮะหรือว่าอาหารต่างชาตินะเออนะครับ
ค่ะ พรุ่งนี้เชฟป๋องอยู่กับเราอีกไหม
ยังอยู่
อยู่กับเราพรุ่งนี้มาทำอีกหนึ่งเมนูนะแต่เรายังไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไรนะวันนี้ขอบคุณเชฟป๋องค่ะ
ยังอยู่กับเราอีกใช่แล้วนะครับถูกต้อง เออ ขอบคุณนะครับ
ขอบ
นะคะคนดีขอไปมันคืนนี้ นะจ๊ะคนดีขอ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอดใจรอไม่ไหวแล้วช่วงนี้ต้องพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าจะเป็นช่วงเก็บครัวค่ะ เอาละค่ะคุณคะช่วงนี้กลับมานะคะในช่วงเก็บครัวค่ะคุณค่ะ
ช่วงเก็บครัวคุณท็อฟฟี่
ค่ะ
แม่เมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยไปแล้วกับสลัดปูนิ่มนะหรือว่า crab cake นั่นเอง
บุกเข้าไปในครัวกันเลยไปดูวิธีการทำอาหารต่างชาตินะคะ
โอ้โห เออ
เมื่อวานเป็นแกงไทย
เมื่อวานเป็นแกงไทยใช่แล้วครับ
วันนี้เป็นอาหารต่างชาติเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> crab cake
แคปเค้ก
crab ที่เป็นเค้ก
เค้กเหรอ
crab ที่แปลว่าปู
เออ
นะเวลามันไปเข้าเตาอบมันก็จะมาเป็นก้อนเหมือนเค้กไง
อ๋อแปลเป็นภาษาไทยว่าเค้กปู
เออ สลัดเออเค้กปูหรือว่าถ้าเกิดว่าเรียกเรียกแบบง่ายๆก็คือเรื่องของสลัดปูนั่นเอง
เค้ก สลัดปู
สลัดปูนั่นเองนะ
สลัดปูนิ่มนะ
สลัดปูนิ่มเออ
โอเคอ่ะแล้วนี่อาหารที่เราทำเสร็จแล้วไปไหนแล้วคะ
เออแล้วไม่มีอะไรให้รับประทานหรอ
เอออ้าวมาแล้วมาแล้วโอ้ยเด็กเสิร์ฟบริการเลิศและหน้าตาหล่อด้วย
เออมาเรียบร้อยแล้วนะครับเออเห็นไหม ใช่แล้วนะใช่แล้วครับ
นี่ร้านนี้ต้องบอกนะว่าคุณว่าร้านนี้เขาบริการดี
เหรอ เออ
เขาบริการดีเพราะว่าเขาเข้าถึงลูก ค้าทุกคนเห็นไหมน้ำเปล่าน้ำท่าเด็กเสิร์ฟสุภาพ
เออเออ น้ำมานะ เออนะครับ
อ่ะ มาแล้วต้องชิมหน่อยเพราะว่าเข้าครัวไปแล้วไปทำกับเชฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกว่าจะได้ออกมาวันนี้บอกเลยนะคะคุณสาวๆไม่ควรจะพลาดเพราะว่าเขาบอกว่าเมนูเอ่อคัพเค้กเนี่ย
เข้าครัวไปเรียบร้อย ถูกต้อง ว่า แคปเค้ก
อ๋อ crab cake นะคะคุณขาเอาง่ายๆฉันเรียกว่าสลัดปูนิ่มเนี่ยเขาบอกว่า
เออเออ
ร้านนี้นะคะเป็นเมนูที่คุณสุภาพสตรีเนี่ยสั่งเยอะมาก
อืม
เพราะเป็นเมนูสำหรับคนที่ชอบลดความอ้วน
ถูกต้องคุณท็อฟฟี่
มันมีผักนะคุณ
เออมันมีผักแล้วก็มี
แล้วก็เป็นพวกเนื้อปูเนี่ยทานเข้าแล้วทานเข้าไปแล้วเนี่ยไม่อ้วน
ไม่อ้วน
แล้วก็มีส้มมีผลไม้ไงเอาไม่เสียเวลาพูดมากอยู่ได้
ใช่ใช่ นะ
เออทานซะหน่อยดีกว่า
แล้วก็
Listen girl 좋아해 Baby girl 사랑해 나만이 너를 위한 남자 내 맘에 세게만 태우지 말고
ที่ที่สำคัญเนี่ยเมื่อกี้คุณท็อฟฟี่บอกไปว่าร้านเนี่ยคำนึงถึงในเรื่องของการให้บริการ
พูดไป
การให้บริการเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคุณผู้ชมนะในการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยติดกับร้านอาหารนะฮะอย่างร้านนี้เนี่ย พนักงานเสิร์ฟเนี่ยพนักงานเสิร์ฟที่มาเสิร์ฟอาหารเนี่ยนะฮะก็จะดูแลลูกค้านะฮะเป็นอย่างดีคุณท็อฟฟี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปทำธุรกิจของภารกิจของเขาแล้วเราก็รับประทานอาหารต่อไปนะครับเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับสลัดปูนิ่ม เป็นยังไงบ้าง
รอด
เลิศ
สิบเต็มค่ะคุณขา
เออ
เลิศเลิศเลิศอ่ะลอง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 สิจะได้รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
เอออันนี้แต่พูดถึงอย่างนี้ว่า เออพูดพูดพูด
พูดถึงว่าไงพูดว่าไงพูดว่าไง
พูดอย่างนี้ว่าเวลาคุณไปรับประทานอาหารที่ร้านต่างๆเงี้ย
ค่ะ
พนักงานเสิร์ฟเนี่ยคุณถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไหม
ร้านที่บริการเนี่ยปัจจัยหนึ่งเลยที่เป็นเรื่องนำเลยคือการบริการ
อืม เออ
ไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวยร้านทำผมร้านอาหารต่างๆที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการบริการ
เออ
ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการบริการครับคุณขา
อืมอืม
การบริการที่ดีการใส่ใจลูกค้าเนี่ยสำคัญมาก
เออ
อืมขอทานให้หมดก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
พูดไปก่อน
เออสมมติว่าเวลารับประทานไปน้ำหมดอะไรหมดอย่างเงี้ยเขาก็จะเติมอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เติมเขาเรียกว่า
อืม
service mind ค่ะคุณขา
อืม
การมีจิตใจที่ดีในการบริการเออ
อืม
เลิศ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 
การที่ใส่ใจดูแลลูกค้าที่มารับประทานในร้านอาหารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะคุณท็อฟฟี่เป็น
เออ
เป็นตัวดึงลูกค้าได้ในการเข้าร้านนะเออบางร้านเนี่ยคุณไปเนี่ยผมเห็นคุณไปเติมน้ำเองไง
ถูกต้อง พูดจาไม่สุภาพอย่างเงี้ย
เออ
เติมน้ำเองก็ไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
แต่แต่ร้านนี้คือเขาเติมน้ำให้คือว่าเช็คละเอียดไงรายละเอียดนะทุกสิ่งนะ
เช็คละเอียดถูกต้องเช็ครายละเอียดแล้วก็เรื่องของการเอ่อเออเขาเรียกอะไรล่ะการดูแลความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นสิ่งสำคัญนะบางทีเนี่ยพนักงานเสิร์ฟโอ้โห สกปรกเหมือนคุณทัฟฟี่เลย
วะ
อาหารอร่อยถูกปากไหมครับ
อุ้ย
เออเห็นไหม
ผู้ชายมาแซวเรื่อยเลยอะ
เออ
อร่อยค่ะถ้าเกิดได้ทานไปด้วยดูหน้าน้องไปด้วยนี่เพื่ออร่อยมากเลยนะคะ
อืม อาหารอร่อยถูกปากครับ
ผักสดนะคะคุณคะผักสด
ผักสดแล้วไงครับ
ผักสด
แล้วไงครับ
เด็กเสิร์ฟก็หล่อ
เออ
ถูกใจเอาเป็นว่าเมนูนี้ดิฉันขอเหมาแล้วกัน
เออ เออพอก่อนมะ
เหรอ
เออคุยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทำไม เหรอ มันอร่อยอะจนหยุดปากไม่อยู่ค่ะคุณ
เหมือนเหมือนพวกไม่เคยกินอ่ะ
เหรอ เมาตลอดเลยอะ
เอออ่ะ วันนี้นะเรียบร้อยไปแล้วครับกับสลัดปูนิ่มนะแหมเรียกได้ว่าคุณผู้ชมนะหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ต้องติดตามกันให้ดีนะฮะว่ารายการครัวหรรษาของเราเนี่ยนะฮะจะไปทำอะไรยังไงไปก่อกวนครัวที่ไหน
เอาเป็นว่าในวันพรุ่งนี้นะคะคุณขาเราจะมาพบกันอีกหนึ่งเมนูค่ะแต่เรายังไม่บอกว่าเป็นเมนูอาหารไทยหรือว่าอาหารต่างชาตินะคะแต่แน่นอนค่ะว่าเรายังอีกหนึ่งเมนูเนี่ยยังอยู่ที่ร้านครัวอะไรก็ได้
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ครัวอะไรก็ได้ใช่แล้วครับ
เพราะร้านนี้เขามีหลากหลายเมนูจริงๆค่ะคุณขาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
อืม ว่า
มาลุ้นกัน
ถูกต้อง
ว่าจะเป็นอาหารอะไรวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการครัวหรรษาอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับรายการครัวหรรษาเวลาดีๆแบบนี้ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ดิฉันทอฟฟี่ค่ะ
และผมก๊อปปี้นะครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องการอะไรเพิ่มไหมครับ
โอ้ย
อุ๊ย เดี๋ยวรอจานนี้หมดก่อนได้ไหมคะ
เหรอ
อืม
งั้นผมขอนะครับ
อุ๊ยอ่ะ
อ้าว ไม่ได้กินอีกแล้ว
ทำไมอย่างนี้ล่ะ
ทุกทีเลยอ่ะ
ผู้ชายจะกินอ่ะ
ให้เขาไปเถอะ
เอากลับมาเดี๋ยวนี้ เป็นบ้าเหรอฉันจะกินเอากลับมา แล้วแล้ว
ก็บอกให้กินให้หมด
นิสัยไม่ดี
เออ
จะบอกฉันจะกินคุณบอกให้ฉันหยุดกินทำไมล่ะ อารมณ์เสียจังเลย
ได้ยังไงเนี่ย
ยังไงล่ะไปตามมากลับมาสิ
ตามไปเลยเหรอ
อารมณ์เสียจังเลย
แล้วคิดว่าคิดเหรอว่าจะกลับมา
ไม่กินก็ไม่กินแล้วกลับ
난 당장 미칠 거야. 폭발해버릴.